สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Legend of Ninja Cat ตำนานแมวนินจา เกมมือถือแนว Idle RPG ปั้นแมวนินจาให้แข็งแกร่ง จัดทีมตะลุยด่านผจญภัยไปกับพ้องเพื่อน เปิดใหม่บนสโตร์ไทย ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เกมนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับผม เกมนี้บอกเลยครับผม โคตรน่ารักนะครับผมนะนินจาเวอร์ชั่นเหมียวนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะผมให้เรามากดที่ภารกิจด้านขวามือตรงนี้ครับผมอย่างเช่นของผมอัพเลเวลกระท่อมไม้เนาะถึงเลเวล3เนี่ยพอเราทำภารกิจเสร็จมันก็จะให้เรากดรับของรางวัลเนาะตรงนี้นะครับสำหรับระบบการต่อสู้นะผมมันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะครับผ่านด่านไปเรื่อยเนาะอย่างเช่นของผมด่านหมู่บ้านสุนัข 10-3 เนาะเนี่ยพอเราผ่านด่านนะครับ มันก็จะมีบอสออกมาให้เราท้าทายนะครับผมเนี่ยเราท้าทายบอสภายใน 30 วินะครับทุกคนนะเราสามารถกดที่ตรงนี้เห็นไหมครับน้องเหมียวซ้ายมือตรงนี้เนาะถ้าเรากดผมมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีบวก 10 นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ขวามือก็จะเป็น skill ของน้องเหมียวของเราเนาะยิ่งเรากดนะครับผมเนาะมันยิ่งจะใช้ skill ได้ไวขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนาะถ้าเรากดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาพร้อมกันนะครับผมนะนะครับเล่นง่ายๆนะผมเนาะแล้วก็มีระบบ auto ตรงนี้เห็นไหมครับกดเปิดได้เลยครับนี่เห็นไหมครับง่ายๆนะครับนะสำหรับที่การเล่นนะ มันก็จะตะลุยด่านให้เราไปเรื่อยๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็น skill นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูระบบลานฝึกฝนตรงนี้นะครับผมสำหรับลานฝึกฝนนะครับผมให้เราเก็บนะผมอุ้งแมวเนาะตรงนี้นะครับ ให้เรามากดอัปเกรดลานฝึกฝนตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะบวกค่า stat ต่างๆเห็นไหมครับค่าพลังโจมตีความเร็วนะครับโบนัส damage ตัวคูณแตะนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติเนาะให้เรามาอัพตรงนี้นะผมนะ นี่มันก็จะปลดล็อก ขั้นนินจาเหมียวของเรานะเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างเช่นเราอัพ ครบหมดแล้วเนาะมันก็จะให้เราทะลวงเส้นลมปราณตรงนี้เนาะกดทะลวงได้เลยครับ กดทะลวงเลยเนาะก็จะใช้อุ้งแมว ทองเนาะในการ อัปเกรดนะครับผมนะ ก็ให้เราทำภารกิจด้วยนะครับอันนี้ก็ให้เราออกมาทำภารกิจตรงนี้เนาะให้เราผ่านด่านไปเรื่อยๆตรงนี้ก่อนนะครับผมนะถึงจะมาทะลวงเส้นลมปราณตรงนี้ได้อีกนะครับผม แล้วก็จะมีระบบตัวละครเนาะสำหรับตัวละครก็ จะเป็นตัวละครน้องเหมียวของเรานั่นเองนะครับผมเนาะมันก็จะมีหลายรูปแบบนะระดับสูงสุดอยู่ที่ระดับ Double S นะทุกคนเนี่ย แต่ละตัวมันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันนะอย่างเช่น จะมีเป็นธาตุเนาะมีธาตุสายฟ้าธาตุดินธาตุลม ธาตุแสงธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุมืดอะไรพวกนี้นะครับผมนะมันก็จะมี สายที่แตกต่างกันเนาะระดับสูงสุดอยู่ที่ Triple S นะครับทุกคนนะตรงนี้เนาะเนี่ย เห็นไหมครับ โคตรน่ารักบอกเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือนินจาเนาะตรงนี้จะเป็นพวกอาวุธต่างๆชุดเกราะอะไรพวกนี้เนาะยิ่งเราใส่ ยิ่งเราอัปเกรดยิ่งดีเนาะมันจะช่วยในการบวกค่าโจมตีให้เรานะครับผมนะ วิชานินจาตรงนี้ก็จะเป็น skill เนาะ เราสามารถใส่ได้5 skill นะครับทุกคนนะนะครับช่วงแรกก็จะปลดล็อกแค่3 skill แบบของผมนะ ยิ่งเราอัพ skill ยิ่งดีนะครับผมเนาะยิ่งจะช่วยให้เราผ่านด่านได้ไวขึ้นนะครับผม ทหารรับจ้างตรงนี้ก็จะเป็น พ้องเพื่อนของเราเนาะนะครับ มันก็จะมีสายนะครับมีสายพระสายมือปืนนะครับสายกบตัวตุนแมวเหมียวนักบวช นักพรตนะครับหมาน้อยอะไรพวกนี้เนาะนะครับเราสามารถกดรับสมัครได้นะครับผมตรงนี้เนาะเนี่ย นะครับถ้าเราอยากจะค้นหาก็ จะใช้เป็นดาวสีรุ้งค้นหาก็ได้นะ กดค้นหาไม่ว่าจะเป็นฮีโร่เนาะ เครื่องมือนินจาวิชานินจาทหารรับจ้างสัตว์อัญเชิญอะไรพวกนี้นะครับผมนะสามารถ ค้นหาได้เลยนะครับผมในการค้นหาตรงนี้เนาะหรือว่าเป็นตู้กาชาปองนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องมือนินจาเนาะหรือว่าอาวุธนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็วิชานินจาตรงนี้เนาะเนี่ยกดเปิดได้เลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราได้ซ้ำก็เอาไปอัปเกรดเนาะนะครับทหารนินจาก็ สุ่มหาได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมประมาณนี้ครับ พอเราสุ่มมาแล้วก็ไปอัปเกรดเนาะ กดอัปเกรดเสริมพลังอะไรพวกนี้เนาะพวก skill นะครับเครื่องมืออะไรพวกนี้นะ นะครับ มันเล่นไม่ได้ยากนะทุกคนสำหรับเกมนี้เนาะนะครับ กดสุ่มใส่ได้เลยนะ สัตว์อัญเชิญนะครับผมก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆนะจิ้งจอกกบหมีอะไรพวกนี้นะครับสามารถอัญเชิญได้ในตู้กาชานะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ หมู่บ้านนินจาเนาะหมู่บ้านนินจาก็จะเป็น หมู่บ้านของเราเนาะนะครับคล้ายๆนารูโตะเลยนะ นะครับก็จะมีเหมืองลานตัดไม้นะครับอะไรพวกนี้เนาะ ให้เราอัปเกรดแล้วก็เข้าไปทำได้นะครับผมนะในส่วนนี้นะแนะนำให้อัปเกรดให้เลเวลเท่ากันนะครับ dungeon นะครับ อันนี้ก็จะเป็น dungeon ประจำวันเนาะถ้าเรานะผมขาดเหลือทรัพยากรอันไหนอย่างเช่นขาดเหลือเพชรก็เข้ามาฟาร์มหาได้นะครับวิญญาณเนาะนะครับ หินอัญเชิญในพวกนี้ก็สามารถเข้ามาฟาร์มหาได้เลยนะครับผม เข้าสู่ dungeon ได้เลยนะครับเห็นไหม มันก็ จะต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเนาะ ภาพสดใสมากครับทุกคน เปิด auto ได้เลยชนะเห็นไหมครับได้รับเพชรมาแล้วเนาะนี่ แล้วก็จะมีการค้นหาเนี่ยก็จะเป็นตู้กาชาปองเนาะเราค้นหาไปแล้วนะ แล้วก็ร้านค้าอะไรพวกนี้นะ ต่างๆเนาะ การเติมเงินอะไรพวกนี้นะ นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับระบบนะครับผม เล่นง่ายๆเนาะกดเปิด auto แล้วก็ให้มันโจมตีเราอัตโนมัติแค่นี้เองนะครับผม ก็จะมีให้เราอัพ ขั้นอะไรพวกนี้เนาะการ ทะลวงลมปราณอะไรพวกนี้เนาะ กดทะลวงไปครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับก็จะเลื่อนขั้นนินจาเห็นไหมเป็นนินจา ชั้นล่างอัญเชิญนะประมาณนี้เลยนะครับผม ยิ่งเรา ฝึกฝน ลมปราณพวกนี้นะผม ขั้นสูงยิ่งดีนะมันช่วยในการบวกค่าพลังลบให้กับ นินจาเหมียวของเรานะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนาะ เยอะอยู่นะครับของขวัญสำหรับการผูกบัญชีอะไรพวกนี้นะ เติมเงินครั้งแรกเนาะ รับน้องเหมียวนะครับศูนย์กิจกรรมนะครับ เช็คอินรายวันเนาะรับของรางวัลฟรีเนาะ ตรงนี้เลยครับผม แจกเยอะมากนะแล้วก็ เทศกาล7วันหรือว่ากิจ7วันนั่นเองเนาะทำ quest 7วันตรงนี้นะครับ แจกของแล้วก็กองทุนด่าน อะไรพวกนี้นะกองทุนการเข้าสู่ระบบเนาะ แจกตัวละครแจกอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับผม เรามาเล่นดูนะ สำหรับเกม Legend of Ninja Cat ตำนานแมวนินจานะครับผมนะ เกมมือถือแนว Idle RPG นะ ปั้นแมวนินจาแข็งแกร่งตะลุยด่านผจญภัยไปกับพ้องเพื่อนนะครับผมเปิดใหม่บนสโตร์ไทยนะครับตัวเกมมีภาษาไทยเล่นได้ทั้ง iOS Android แล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ สำหรับที่การเติมโค้ดนำมาที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็มาที่ จะเป็นการตั้งค่านะผมขออนุญาตหาก่อนเนาะ ตรงนี้ครับผมขีด3ขีดตรงนี้ครับ ปึ๊บการตั้งค่าตรงนี้ครับนี่ จะเป็นรหัสแรกของรางวัลตรงนี้เนาะนี่นะครับกดเติมได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับเรามาเล่นดูนะครับผมนะ เวอร์ชั่นเหมียวโคตรน่ารักนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับคอยเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ